มาเราจะเล่าให้ฟัง MaDoo Review หลังจากที่ท่านโหในร้อยรักปักดวงใจจบไป เราก็เพิ่งจะฟินอิ่มเอมใจไปกับตอนจบน่ารักน่ารักก็มีเรื่องใหม่เฟียบเสียบเข้ามาทันที
นั่นก็คือเรื่องฉางเกอสิงหรือในชื่อภาษาไทยว่าสตรีหาญฉางเกอหรือในชื่อภาษาอังกฤษ The long march of princess chang ge คือเรื่องนี้มันมีตัวอย่างใน WeTV มานานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะเป็นเรื่องที่ไก่เนี่ยรอดูมานานมากถอดใจไปนานแล้วว่าคงไม่ได้ดูเร็วๆนี้
จริงๆก็คิดว่าหลายๆคนก็รอดูอยู่เพราะว่านางเอกก็คือตี๋ลี่เร่อปา
ใช่
ส่วนพระเอกก็คือน้องอู๋เหล่ย
ใช่ หลังจากที่ทำใจว่าคงจะไม่ได้ดูเร็วๆนี้นะอยู่ดีๆ WeTV ก็ประกาศฉายวันนี้ฉายคืนนี้อย่างเงี้ย <laughs> ประกาศเช้าฉาย สามทุ่มครึ่ง ตะลีตะเลือกเลยค่ะตะลีตะเลือก
เราก็จะมาแนะนำเรื่องนี้ให้ฟังกันนะคะว่ามันน่าดูยังไง
คือเรื่องนี้เนี่ยมันมีที่มาจากการ์ตูนชื่อเรื่องเดียวกันเลยก็ไปหาอ่านกันได้นะใครอยากอ่านก็ไป Google ว่ามังงะฉางเกอสิง
อ๋อก็คือมีเป็นแปลภาษาอังกฤษใช่ไหม
ภาษาไทยก็มี
ภาษาไทยก็มี
ถูกการ์ตูนเนี่ยมี60ตอนและยังไม่จบ
เอายังไม่จบอีก
ยังไม่จบค่ะแต่สำหรับซีรีส์จะมีทั้งหมด50ตอนเราก็ดูซับไทยกันได้ทาง WeTV นะคะสำหรับนักแสดงเรื่องนี้นะก็จะมี5ตัวละครหลักๆมาที่นางเอกก่อนมีนางเอกสายสวยเท่และมีนางเอกสายน่ารักคนที่เป็นสายสวยเท่ก็คือ
ตี๋ลี่เร่อปา
ใช่ส่วนสายน่ารักอบอุ่นก็คือ
จ้าวลู่ซือ
ใช่ก็เคมีสองคนนี้ดีมากเลยนะ
อะไรคือเคมีสองคนนี้
คือเขาสองคนในละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันแล้วก็จะมีฉากที่เขาแบบรักกันเป็นห่วงกันและกันอย่างเงี้ยดูแล้วแบบอยากให้นางเอกกับนางรองได้กันส่วนพระเอกกับพระรองที่เหลือนั้นเป็นของฉันก็ได้
ใช่เหรอแก
<laughs>
มาฝั่งพระเอกกันบ้าง
พระเอกนะมีให้แกเลือกตั้งแต่พระเอกสายละมุนพระเอกแบบร้ายๆแล้วก็พระเอกแบบหล่อวัวตายควายล้มแกเลือกได้หมดทุกแบบคนแรกนะคะพระเอกสายละมุนก็คือฟางอี้หลุน
อุ้ยคนนี้ฉันชอบน้องน่ารัก
คนที่สองสายแบบร้ายๆนะคะก็คือหลิวอวี่หนิงส่วนคนสุดท้ายพระเอกหล่อวัวตายควายล้มก็คืออู๋เหล่ยแก ในที่สุดน้องที่เข้าวงการตั้งแต่3ขวบนะคะก็โตทันชัยแล้วค่ะ <laughs> เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นละครแนวอิงประวัติศาสตร์ดราม่าผจญภัยและการชิงไหวชิงพริบ
คือมันสร้างมาจากเรื่องจริงเหรอแก
คือมันมีเค้าโครงจากเรื่องจริงเขาหยิบเรื่องจริงของในประวัติศาสตร์จีนมาว่าเมื่อสมัยคริสต์ศักราชที่600ต้นๆในยุคของราชวงศ์ถัง ราชวงศ์ถังเนี่ยมีปฐมกษัตริย์
คือพระเจ้าถังเกาจู
แล้วพระเจ้าถังเกาจู่เนี่ยก็มีลูกชาย ลูกคนโตเนี่ยตั้งให้เป็นรัชทายาท
อืม
ลูกคนที่2กับลูกคนที่3มีตำแหน่งฉีอ๋องกับฉินอ๋อง
อืม
คือดูตอนแรกจะแบบงงมากอะไรว่าไหนคนไหนฉีคนไหนฉินโคตรงงลูกคนที่2เนี่ยชื่อหลี่ซื่อหมิ่น เขาเป็นคนเก่งทั้งบุญทั้งบูทำให้รัชทายาทเนี่ยกับน้องคนที่3เกิดใจระแวงก็เลยร่วมมือกันจะกำจัดหลี่ซื่อหมิ่นทิ้ง
อืม อืม
สุดท้ายแล้วปรากฏว่าแพ้หลี่ซื่อหมิ่น
อ
แล้วก็ตายทั้งคู่เหตุการณ์ที่รัชทายาทกับน้องคนที่3ตายเนี่ยเกิดขึ้นที่ประตูเสวียนอู่ที่เมืองฉางอันคือตอนนั้นเนี่ยต้าถังมีเมืองหลวงคือนครฉางอันนะหรือปัจจุบันนี้มันคือซีอาน
ืม อืม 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 อืม
ในเหตุการณ์ที่ประตูเสวียนอู่นี่คือเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เลยนะก็ไป Google กันได้ทีนี้ละครหรือการ์ตูนเนี่ยก็หยิบประวัติศาสตร์ตรงเนี้ยก็คือนางเอกเนี่ยหรือ หลี่ฉางเกอนางเป็นลูกสาวของรัชทายาท
อืม อืม
ทีนี้เราตัดเข้ามาในการ์ตูนเพราะว่าหลี่ฉางเกอเนี่ยฉันไปหาแล้วมันไม่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์หลี่ฉางเกอที่เป็นลูกสาวคนเดียวเนี่ยนะก็หนีรอดไปได้ไงในตอนที่ทางบ้านโดนกวาดล้างแล้วก็ถูกประกาศว่าตัวเองตายไปแล้วทำให้หลี่ฉางเกอมีความแค้นแล้วก็เลยพยายามที่จะกลับมาแก้แค้นจะมาฆ่าอาของตัวเองให้ได้คือหลี่ฉางเกอเนี่ยเป็นทั้งวรยุทธ์กระบี่ขี่ม้าตำราพิชัยรณรงค์สงครามนั่นมันนามสกุล
ตำราพิชัยสงคราม
ตำราสงคราม ตำราพิชัยสงคราม ก็คือท่านอาคนนี้หลี่ซื่อหมิ่นอ่ะ
อืม
เป็นคนสอนนางทุกอย่างแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าท่านอาเนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อแม่กับนาง
อืม อืม
การแก้แค้นของนางเอกมันก็นำมาซึ่งการเดินทางผจญภัยอันยาวนานนะแกแล้วก็ได้พบเหตุการณ์สร้างวีรบุรุษคุณธรรมน้ำมิตรการเมืองการทรยศหักหลังการชิงไหวชิงพริบสงครามกลยุทธ์นานาแล้วยังเกี่ยวพันไปถึงดินแดนชนเผ่าบนทุ่งหญ้าที่ไกลแสนไกลด้วยแกหลี่เล่อเยียนหรือจ้าวลู่ซือเนี่ยนะเป็นลูกสาวของหลี่เซอร์หมินไงแกก็เลยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันทีนี้จากสองคนลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันกลายเป็นว่ามีหนี้เลือดมาขวางอยู่ตรงกลางอะแก
อืม อืม อืม
สำหรับฟางอี้หลุนพระรองสายละมุนอ่อนโยนเป็นใครเขาเป็นลูกชายของที่ปรึกษาเว่ยที่ปรึกษาเว่ยเนี่ยเดิมเป็นที่ปรึกษาของพ่อของนางเอกเป็นคนที่ตรงเป็นไม้บรรทัดเลย
อืม อืม
ซูอี้เนี่ยเคยช่วยเล่อเยียนสมัยเด็กตอนจมน้ำทำให้เล่อเยียนแอบชอบซูอี้มาตลอดในขณะที่ซูอี้น่ะแอบชอบฉางเกอมาตลอดเช่นกันในความเข้มแข็งของนางเอก
อืม อืม อืมเป็นรักสามเศร้าเราสองสามคน
ใช่แต่ว่าก็จะมีพระรองอีกคนนึงสายร้ายๆซึ่งฉันคิดว่านะดูทรงแล้วคนนี้แหละจะมาเข้าคู่กับเจ้าลู่ซือคนนี้เนี่ย ก็คือฮ่าวตู เมื่อกี้มีที่ปรึกษาเว่ยที่เป็นที่ปรึกษาของฝั่งพ่อนางเอกที่ตายใช่ไหมฝั่งหลี่ซื่อหมินเนี่ยมีที่ปรึกษาสองคน คนหนึ่งชื่อว่าที่ปรึกษาฝาง อีกคนหนึ่งคือที่ปรึกษาตู้ มีลูกชายบุญธรรมคนหนึ่งชื่อว่าฮ่าวตู ก็คือพระรองคนนี้นี่แหละ
อืม อืม
พระรองคนนี้เนี่ยพ่อบอกให้ทำอะไรก็ทำมีความภักดีมาก แต่ว่าคนที่ร้ายเนี่ยคือพ่อ
อืม
แล้วในประวัติศาสตร์ที่ปรึกษาเว่ยกับที่ปรึกษาฝางอ่ะมีอยู่จริงด้วย
อืม
แต่ที่ปรึกษาตู้อ่ะไม่มี ฉันก็เดาส่งไปว่าไอคนที่เขียนเพิ่มมาเนี่ยแหละ น่าจะเป็นตัวร้ายแหละแกพระเอกของเราหรือในชื่อว่าอาสื่อน่าสุ่น
อืม อืม
พระเอกเนี่ยเป็นลูกกำพร้าเป็นลูกบุญธรรม นอกด่านเนี่ยคือสมัยนั้นเนี่ยมันอยู่ในด่าน เพราะว่ามันมีกำแพงเมืองจีนมันสร้างเสร็จแล้วตอนนั้นคนที่อยู่ข้างนอกกำแพงเมืองจีนก็คือเป็นชนเผ่านอกด่าน
อืม คนนอกด่านใช่
ชนเผ่านอกด่านมีอยู่เผ่าหนึ่งชื่อเผ่าอาซิเลอร์ก็คือเผ่าของพระเอกนี่แหละ
อืม
พระเอกเนี่ยเป็นถูกเก็บมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมของหัวหน้าเผ่าไง
อืม
แต่ว่าถ้าเราดูไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าพระเอกจริง ๆ แล้วเป็นคนจงหยวนเว้ยแก
อืมก็คือเป็นคนจีน
ทีนี้พระเอกเนี่ยนะก็มีน้องอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องที่ไม่ใช่น้องบุญธรรมเป็นลูกของหัวหน้าเผ่าจริงๆสองคนนี้เนี่ยก็ทะเลาะกันอะไอ้น้องนี่ก็คือเกลียดพระเอกไง
อืม อืม
ส่วนคนพ่อที่เป็นหัวหน้าเผ่าเนี่ยก็ระแวงพระเอกอยู่ตลอดเวลา ชีวิตพระเอกก็คือไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้เช่นกัน ก็ต้องพยายามกัดฟันสู้เพื่อตัวเองมาตลอด
อืม อืม
ฉางเกอหรือนางเอกของเราเนี่ยหลังจากที่ที่บ้านตายหมดใช่ไหมนางก็ต้องเร้นกายหนีออกจากนครฉางอันเพื่อไปหาทางกลับมาแก้แค้นให้ได้ นางก็ได้ไปพบกับพระเอก
อืม
แต่เราก็ต้องมาดูว่าแล้วเรื่องราวมันจะจบลงยังไงจะไปผูกพันกันอย่างไรต่อไป เอาจริง ๆ ถ้าไม่มีเรื่องหนี้เลือดของนางเอกอะต่างคนต่างยืนกันอยู่คนละเผ่า จริงๆในประวัติศาสตร์จริง ๆ เลยก็เป็นอย่างนั้น คือราชวงศ์ถังที่เพิ่งตั้งเนี่ยมันยังไม่มีความแข็งแรงอะแกยังไม่เข้มแข็งชนเผ่านอกด่านอะไรก็คือพยายามที่จะลุกฮือใช่ในประวัติศาสตร์จริง
อืม เข้ามา
ๆ แล้วหลี่ซื่อหมิ่นเนี่ยขึ้นเป็นพระเจ้าถังไท่จง แล้วก็เป็นพระเจ้าที่เก่งมาก สร้างความแข็งแรงทำให้นครฉางอันน่ะรุ่งเรืองเป็นยุคหนึ่งที่รุ่งเรืองมากๆเลยใครที่ยังไม่ได้ดูนะ
อืม
ก็หนีไปค่ะหนีไปอย่าไปดู <laughs> อย่ามาดูค่ะ เพราะว่ามันสนุกมาก คือเรื่องที่เป็นแบบรบเรื่องอื่นนะที่ฉันเคยดูมันจะมีความหวานน้อยมาก
อืม
แต่เรื่องนี้เขาเกลี่ยบท
อืม
love line เกลี่ยบทพระเอกนางเอกทั้ง 5 ตัวละครนะดีมากคือไม่ได้รู้สึกว่าพระเอกค่าตัวแพงพระเอกฉันหายไปไหน
อืม
มีใส่บทมาให้ตลอดเลยอ่ะ
อืม อืมแล้ว production เนี่ยก็คือดีมากเหมือนกันไม่ว่าจะมุมกล้องหรือว่าเครื่องแต่งตัวการแต่งกายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบทบู๊คิวบู๊ทุกอย่างคือดูออกเลยว่าตั้งใจอ่ะตั้งใจทำตั้งใจใส่มาเพราะฉะนั้นก็
หนีไปค่ะอย่ามาดู
<laughs> ส่วนใครที่หลงติดกลับมาแล้วก็มาค่ะเราจะเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมาทำเล่าเรื่องให้ฟังนะคะทุกคน ซึ่งก็อาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าเนื้อหามันแน่นสุดๆ แล้วเจอกันกับเล่าเรื่องของฉางเกอสิง
ฉางเกอสิง